มีรายงานว่ามีการตั้งข้อสังเกตหรือว่าข้อสงสัยนะฮะว่ามีตำรวจระดับผู้กำกับนายหนึ่งในพื้นที่ของตำรวจภูธรภาคหนึ่งเนี่ยอาจจะมีพฤติกรรมคือไปอายัดบัญชีที่เกี่ยวข้องกับสิ่งผิดกฎหมายอย่างเช่นเรื่องของการพนันเนี่ยนะแต่เอาตรงนั้นเข้ากระเป๋าตัวเอง
ค่ะ อา อ้าว
แล้วล่าสุดเรื่องนี้บิ๊กโจ๊กนะพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หัก พาลรองผบตรก็ได้รับร้องเรียนมาจากตำรวจภายในสถานีตำรวจภูธรแห่งนี้นะฮะแล้วก็บอกว่า อ้างว่านะว่าตำรวจนายนี้มีการอายัดบัญชีผู้ที่เกี่ยวข้องกับสิ่งผิดกฎหมายกว่า เก้าร้อย บัญชีโดยเจ้าตัวครับมีการจัดชุดพนักงานสอบสวนขึ้นมาโดยเฉพาะ สี่ถึงห้า คนให้มาทำเรื่องเกี่ยวกับการอายัดบัญชีอย่างเดียว ยกตัวอย่างเช่นบัญชีจากการพนันส่วนการอายัดแล้วจะนำเงินเข้ากระเป๋าตัวเองหรือไม่เนี่ยบิ๊กโจ๊กยังไม่ยืนยันนะฮะยังไม่ได้ยืนยันข้อเท็จจริงตรงนี้แต่บอกว่าขอตรวจสอบก่อนคาดว่าจะใช้เวลาตรวจสอบประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ซึ่งหลังจากที่ตัวเองเนี่ยได้รับเรื่องร้องเรียนก็ได้หารือกับทางผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งจนทราบว่านายตำรวจรายนี้มีพฤติกรรมในลักษณะนี้อยู่แล้วเคยมีการเรียกมาตักเตือนพร้อมทั้งให้ใบแดงไปแล้วหนึ่งครั้งจนกระทั่งล่าสุดมีการสั่งให้ผู้กำกับนายดังกล่าวไปช่วยราชการครับ
ก็ในส่วนผู้กำกับรายนี้ผมเองรับเรื่องราวร้องเรียนจากตำรวจในโรงพักก็คือตำรวจร้องกันเองนะฮะแต่ว่าเมื่อเอามาดูแล้วเนี่ย มันมีข้อเท็จจริงอยู่นะครับ ยกตัวอย่างเช่นมีการอายัดบัญชีถึงเก้าร้อยกว่าบัญชี ซึ่งอันนี้มันผิดปกตินะการอายัดบัญชีแล้วก็หนำซ้ำยังมี ผู้เสียหายร้องเรียนไปยังปปช ซึ่งในคราวก่อนเนี่ยก็ได้ ให้ใบแดงไว้ครั้งแล้วนะครับท่านผู้จัดการใช้คำพูดอย่างนี้นะแต่ว่าเมื่อมาถึงมือผมนะครับนะก็ต้องว่าไปตามกฎหมายนะฮะถ้าเป็นระดับผู้กำกับแล้วยังกระทำแบบนี้นะถ้าผมตรวจสอบสอบสวนแล้วเป็นความผิดนะครับนะก็ต้องดำเนินคดีทั้งอาญาและวินัยนะครับ นะแล้วก็มีการจัดชุดพนักงานสอบสวนไม่ให้เข้าเวรเลยนะแยกชุดนี้ไว้โดยเฉพาะ สี่ห้า คนเอามานั่งทำเรื่องอายัดบัญชีอย่างเดียว นะครับมันมีความผิดปกติ นะซึ่งโรงพักอื่นเขาไม่ทำกันก็หลายคดีนะทั้งการพนัน ทั้ง ทั้งบัญชีซื้อของต่างๆนะทั้งการพนันทั้งเว็บอะไรต่างๆนะก็มีหลายประเภทนะครับ
ทางบิ๊กโจ๊กบอกอย่างนี้ด้วยนะฮะว่าตอนนี้มีการเรียกลูกน้องของผู้กำกับรายนี้มาให้ข้อมูลแล้ว หกถึงเจ็ด คนบางส่วนให้การเป็นประโยชน์แต่บางส่วนยังคงให้การไม่เป็นประโยชน์ครับ